สำหรับคนสูงสำหรับคนเตี้ยสำหรับคนตัวใหญ่สำหรับคนตัวเล็กคนใกล้ชิดครอบครัวคนที่จากบ้านมาไกลคนรักอิสระหรือคนอยู่ในกรอบเชื่อเรื่องลี้ลับเชื่อหลักวิทยาศาสตร์คนที่ชอบบริจาคคนที่ชอบแบ่งปันสำหรับคนรักแม่ สำหรับคนรักพ่อ คนที่โปร่งใส คนที่ลึกลับ สำหรับคนรักสันโดษสำหรับคนรักเพื่อนพ้อง คนที่ล้มแล้วลุกคนที่ไม่ย่อท้อ คนที่รับผิดชอบสังคมคนที่ห่วงใยครอบครัว คนรู้จักให้คนรู้จักรับคนกล้าที่จะพูดคนยอมที่จะฟัง คิดแบบทุนนิยมหรือคิดแบบพอเพียงคนที่ยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำหรับคนทางเหนือ และพี่น้องทางใต้ สำหรับพวกเราคนไทย สำหรับทุกรอยยิ้ม สำหรับทุกคน